สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะนำเสนอเมนูไก่ ชุบแป้ง สะระแหน่กรอบนะครับ จะลอกกระดูกออกนะครับ ไก่แล้วก็สับเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็เตรียมเครื่องเทศนะครับ มีกระเทียมสับนะครับใส่ให้ละเอียดแล้วก็ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับแล้วปรุงด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ชูรสนิดหน่อยน้ำตาลนิดหน่อยกับพริกไทยดำนะครับ หมักให้เข้ากันแล้วก็หมักทิ้งไว้สามสิบนาทีนะครับ จากนั้นก็คลุก อันนี้แป้งเป็นแป้งเอ่อ มันสำปะหลังนะครับ ผมจะใช้เป็นมันสำปะหลังนะครับ จากนั้นก็ตั้งไฟให้ ร้อนๆนะครับ กระทะร้อนๆไฟร้อนๆแล้วก็ลงเลยครับ ค่อยๆนะครับ ให้ระวังนะครับ ระวังน้ำมันกระเด็นใส่มือนะครับ ทอดครับ ทอดกรอบๆนะครับ อันนี้ ทอดจนกรอบเหลืองนะครับ ทอดให้สุกนะครับ จากนั้นก็ตักขึ้นมาพักไว้นะครับ ผม นะครับกรอบๆทอดสองสองรอบสามยิ่งกรอบนะครับ จากนั้นก็ทอดสาระแหน่นะครับให้กรอบๆนะครับ ทอดสาระแหน่กรอบเสร็จแล้วก็พักไว้นะครับ พักเสร็จแล้วเราก็ปรุงด้านนอกรสชาติอีกได้อีกรอบหนึ่งครับ เกลือกับ พริกไทยป่นนะครับโรยบางๆนะครับ คนไหนมีพริกหม่าล่าก็ใส่ได้นะครับ เสร็จแล้วก็โรยสาระแหน่กรอบลงไปคลุกๆเคล้าๆนะครับคลุกเข้ากันให้เข้ากันนะครับ เมนูนี้ ไก่ชุบแป้งสาระแหน่กรอบ เฉียนซูจีเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ อาหารเย็นนี้ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ชอบครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ